เสน่ห์ท้องถิ่น หลากหลายวาไรตี้ วิถีชุมชน มนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรม สวัสดีค่ะ เสน่ห์ท้องถิ่นวันนี้จะขอเล่าถึงสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของจังหวัดนนทบุรี ที่มีความเกี่ยวข้องกับคณะราษฎร ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทย จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย นั่นก็คือวัดแคนอก ตั้งอยู่ที่ตำบลบางกระสอ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เกิดการปฏิวัติครั้งสำคัญในประเทศไทย คณะราษฎรซึ่งมีพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา หรือพจน์พหลโยธิน เป็นหัวหน้า พลเอกพระยาทรงสุรเดช หรือเทพพันธุมเสน เป็นเสนาธิการวางแผนการปฏิวัติ ร่วมด้วยนายทหารชั้นผู้ใหญ่และพลเรือนอีกหลายท่าน ได้เตรียมการวางแผนก่อนการปฏิวัติ โดยใช้วัดแคนอกเป็นที่นัดหมายและวางแผนการประชุม การประชุมของคณะราษฎรถือเป็นความลับที่สุดและเสี่ยงที่สุด จึงเลือกวัดแคนอกเป็นที่นัดหมาย เนื่องจากมีชัยภูมิและที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ ซึ่งสะดวกในการเดินทาง อีกทั้งอยู่ไกลบ้านเรือนของชาวบ้าน หากมีความลับรั่วไหลหรือแตกออกไปเนี่ย หลักฐานต่างๆจะถูกรวบรวมและโยนทิ้งลงแม่น้ำในทันที หลังการปฏิวัติเสร็จสิ้น พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา ได้สร้างหอระฆังถวายวัด และเมื่อท่านถึงแก่อสัญกรรม ทายาทได้นำอัฐิของท่านมาบรรจุไว้ที่หอระฆังวัดแคนอกแห่งนี้ และหอระฆังแห่งนี้ได้เป็นที่บรรจุอัฐิของตระกูลพหลโยธินจนถึงปัจจุบัน นอกจากหอระฆังที่เป็นจุดเด่นสำคัญทางประวัติศาสตร์ของทางวัดแล้ว ทางวัดยังมีพระอุโบสถหลังเดิม หอไตรกลางน้ำ หมู่เจดีย์มอญที่มีความเกี่ยวข้องกับคณะราษฎรที่มีความสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองของไทยที่วัดแคนอกให้ได้ศึกษาเพิ่มเติมอีกด้วย ก่อนจบรายการในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในทุกช่องทางของห้องสมุดมสธ เพื่อร่วมสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของท้องถิ่นในรายการเสน่ห์ท้องถิ่น ทุกวันที่ ยี่สิบสี่ ของเดือน เวลา สิบเก้านาฬิกา พบกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ เสน่ห์ท้องถิ่น หลากหลายวาไรตี้ วิถีชุมชน มนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรม